ครับเมื่อกี้เอาขึ้นบ่ได้เด้อมาทุลักทุเลทั้งถือกล่อง นี่ครับ ประมาณเท่าไหร่พ่อใหญ่วิ
โลกกลัว
เกือบสองกิโลเด้อครับพี่น้องปลาอย่างปลานกเขาบ่
โลแปด
ตัวใหญ่ครับเดี๋ยวไปเอากระช่างก่อนพ่อใหญ่วิเออครับ เอามันใหญ่หรอครับตัวหนึ่ง เพิ่นเบิ่งนี่สอง
สองครับ
นี่ตัวที่สองของน้องสองนั่นมันกอใส่ กอดาก เอาตามมาติดๆเด้อเอามันมันครับ นี่ครับ
สองเลยมาสองสองตังให้ได้สอง
นี่นะครับ มาแล้วครับปลาโดมันชอบมากวนหลายครับเสียเลยครับพูนครับพี่น้อง ดูกันชัดๆครับ
พี่มาทั้งพี่มาทั้งพี่ตองมาทั้งพี่
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองภัยสุขสุขคนครับส่งหากินแบบบ่าวหนุ่ยครับ วันนี้บ่าวหนุ่ยพามาตกปลาด้วยครับพี่น้อง นี่ครับดูบรรยากาศครับ นี่ละบรรยายวีทั้งหลังครับบรรยากาศมูดบ่าวหนุ่ยบ่ได้มาด้นแล้วครับพูนครับ เอาเดี๋ยวจะให้เบิ่งเบ็ดตกปลาด้วยพี่น้อง นี่แหละครับเบ็ดตกปลาครับ นี่ครับพ่อใหญ่วิเพิ่นกำลังเอาเอาเหยื่อใส่ครับ กำลังสิโยนครับ เอาเบิ่งเพิ่นลงเบ็ด ฟิว ถุมผลครับ ใกล้เติบครับนี่ครับเบ็ดจะขั้นเดี๋ยวใส่ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่แหละครับ ผู้ละ ฮอดนี่ละฮอดประมาณไม่ใหญ่ตอกนี่แหละครับ เอาครับรอเบิ่งลุ้นเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่ แต่ว่าก็ได้มาแล้วได้ครับจักหน่อยแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งโต้ที่มันได้มาครับ เอานี่ครับมาเบิ่งโต้ที่ได้ก้อนหน้านี่ครับบ่ทันได้ทายครับผมมาบ่ทัน
มันก็เฮ็ดให้กูเห็น
นี่แหละครับ ผู้เปิดหรือผู้งามๆคือเก่านะครับให้ลูกให้หลานประเทศต่างๆประเทศเด้อ ไม่ใหญ่ตอกก็ให้เบิ่งปลาเนี่ยเบิ่งปลาไหมออก เออนี่แหละครับตัวใดมาก่อน เอา เอาครับดึงๆเลยเด้อพี่น้อง
ซอยน้อย
มาดูกันครับ อืมนั่น เป็นปลาอย่างก่อครับพ่อใหญ่
ซอยน้อยนะ
ปลาน้อยครับปลาสร้อยน้อยเพิ่นว่า อุ่นเบิ่ง
น้อย
ใส่ละ
พี่ต้องหนักมาอยู่อ่ะกันดึกๆเนี่ย นกเขาสว่า
ปูนครับ ไกลๆเพิ่นครับปูน
เอ้า จะเดินไปเลยมันจะไปของเบ็ดเพิ่นเอง
เห็นว่าพี่น้อง ปูนครับ นี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไปดึงคอสิ
มาแล้วมาแล้ว อันเขากุ๊กกุ๊กมาแล้วครับพี่น้องโอ้
โอ้
ใส่เออ
เขานกเขา
นี่ครับเออ นี่ละผู้บรรทุก <laughs> เอาปลดเลยปลดเลย มาแล้วครับโมเมนต์โมเมนต์ตัวแรกเด้อนี่ครับแต่ว่าไทยเบิ่งตัวแรก
โอ้โอ้โอ้ขอเงินดังคนเลยนี่
เอา ใส่เบิ่งใส่เบิ่งเรียบร้อยครับ ปลานกเขาสว่า เอาครับมาดูตะกร้อมองต่อกันเลยนะครับพี่น้อง
ขาดไปละตอนหนึ่ง แล้วตอนเดียว
ปูนครับเยอะอยู่ครับ
มีพ่อโตบ่หรอ
ตะกร้อมองครับ
เห็นเขาไปแวบมาแล้วเว้ย
เอาขาวแบบแบบมันว่า
เอ้ย
โอ้โหมีอยู่ด้วยครับพี่น้องพูน เฮ้ยสู้ให้เบิ้งพูนครับ ติดหลายตัวอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวหนุ่ยจะได้ไปแต่งคักๆมาอยู่ แต่งแบบซ้ำแหพุ่นน่ะ เอา ขึ้นมาเบิ้งขึ้นมาเบิ้งครับ
หามองขาดมาเห็ดเอา
ขึ้นละบ่ขาด
ปลาหางแดง
เอ
เอ้อ
ย มาแล้วครับ เอาเดี๋ยวนี่วิโซ่กันโซ่กัน
ขันต่อหม้อ
นี่แหละครับโอ้โห
โอ้รถรถ
มาแน่ครับเอาปลดเลย
รถรถ
ก็มองกับบ่คอยเว้ย จักตัวนี่ก็สี สีไงเด้อพี่น้อง ปลาขาวอีไทยปลา เก้ง
โอ้รถเหยียบตาย
นี่แหละครับสุดยอดครับ บ่ได้มีที่เขื่อนราศีเด้อครับพี่น้อง <laughs> ไฟขาวมูล บ้านน้องแก้วก็มีคือกันนะครับพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา ดูอาการครับเอาอาการออกแบบแห้งครับบูครับพี่น้อง เอ้ยพยาวีมาอื้ออื้ออื้อ สาใจบ่ล่ะบัดนี้ เอา ก็สิของแท้อยู่ดอกอึ๊บ ไปดูครับเอา
ของที่ ก็หนักใช่ปะ
มันตัวใหญ่เลยครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอาวีครับอาการออกแบบใหญ่เลยเพิ่นว่า
ว่าไง
อืออือ
ของบ่เนาะ
เอาเอามันของยังพี่น้อง
ที่หนักแท้
ปลายังครับพี่น้องปลายัง
คือดึงคอยแต่กันไปไง
บ่มันได้ยังมาปลาฟ้าบ่นี่
ของยังเนาะบ้านเนาะของกันบ่
ของกันนั่นดิ
โอ้ยของกันอีก
นี่ครับถืออยู่
โอ้ยงัดบ่ขึ้น
ปลายังสิตัวใหญ่
ดูแล้วเอาตองเอาตองมา
ปลามันตัวใหญ่เลยครับพี่น้องโอ้ยบักใหญ่เลยครับใส่บ่ไหนล่ะ
เอาตองมาตามนี้อีกกำ นั่นน่ะยืนตองน้ำเหล้ามา
ครับเมื่อกี้เอาขึ้นบ่ได้เด้อมันทุลักทุเลทั้งถือกล่อง นี่ครับประมาณเท่าไหร่พ่อใหญ่พี่
โลกกวน โลด เจ็ดโลแปด
เกือบสองกิโลเด้อครับพี่น้องปลาหยังปลานกเขาบ่
นั่นนะ
โอ้ยตัวใหญ่ครับเดี๋ยวไปเอากระช่างก่อนพ่อใหญ่พี่เอ้ยคุณครับ เอามันใหญ่หรอครับตัวหนึ่ง เอาครับยามมองอยู่เลยเด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ก็จะบกคือดอก
คือว่าเอา เป็นขาวๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ลงมาได้มันมันนั้นได้ครับมองตะกร้อมอง อันละสามสิบบาท มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้มันแห้งพอใหญ่วิ เอาเอายกเลยยกเลย อู้สุดยอดคือเก่าครับเที่ยวนี้จักโต สี่คือเก่าครับพี่น้องเอามันมันครับ นี่ครับปึ๊บ สีตัวนั่นนะครับตะกอมอง ถือดีของเขาครับแต่ว่ามันน้อย ให้มืออื่นบ่าวหนุ่ยเบิดปากเลยมาใส่หม่องเบิดปากหนึ่ง <laughs> ครับเพิ่งเอาลงครับพี่น้องว่าหันนี่ อืม
ตัวหนึ่งเกาะดังตัวหนึ่งเกาะข้าง
แต่พอย้อนมันบ่กินยังวะ
จะมีบ่ นี่แหละครับบรรยากาศ พี่น้องเต็มสะพานเลยเด้อครับพี่น้องคุณ ดูบรรยากาศครับคุณ
เขาหน่อยบ่ดักมาเนี่ย คืออยู่ต้นหน่อยๆบ่ท
เอาเมื่อกี้รุดไปเลยเด้อครับนี่มาดูโต้บรุษนี่ครับพี่น้องของพ่อใหญ่เพิ่นเอาขึ้นมาเมื่อกี้
ไปแล้ว รุดไปไปแล้ว
อืม นี่แหละครับ ติดสองเลยนี่ มีสองหมากติดสามเพิ่นว่า <laughs> เอาครับมันมัน เอาครับ เมื่อกี้มันกินเลย
เศร้าดิ
ปลาอย่างเนาะ
เบา
สงสัยรุดแล้วครับ ใช่แล้ว
นั่น
โอ้
ซอย
ตัวเล็กๆครับดู ได้อยู่แต่ว่าตัวน้อยแห้ง ตัวนิดเดียว ขึ้นมาแล้ว
ตรงนี้ว่างกันหมดเลยขั้นหนึ่งนี่ ว่าเสียไม่ได้ขั้นหนึ่ง
นี่ครับโอ
ติดรถ้
นี่
ครับ
ยกแรกพญายวิ โอ้ยตัวเดียวตาบอดๆครับพี่น้องเอา เอาเลยครับนี่ครับของน้องสองครับดู อืมขั้นนี่ซื้อต่อเพิ่นบอกว่า
อันนี้ก็
ขายหมองว่าน้อง ขายใส่ป้าหน่อยตัวหนึ่งนี่ อืม โอ้คือใหญ่ถือว่า
เรื่องเขา
บ้าโถ จังไหนเป็นจังไหนก็
ของ ของ
ดูครับดูครับ
เป็นว่าบอยนี่เจ้าของโล่งไปบ้านแรก
อืม
โดนของเลยบ่
ปีมดปีที่สาม
โยแต่ข้างหลังตัวนี้
เป็นไหนสองตัวใหญ่ป่ะสอง
บ่ครับมัน
อืม
มันดึงลงไปของ
มาแล้วมาแล้วครับพี่น้อง
เรื่องไปของแต่ว่าป้าติดเนี่ยเดี๋ยวนะ
เอา
ดึงไปของ
ได้มากเลย
เอาถึงเราครับพี่น้อง
ได้มากเลย
ถืออยู่ถืออยู่ตัวบ่ใหญ่แต่ว่ามันก็ เอา มาแล้วครับ เออ
ตัวแรกครับ
ตัวแรกตัวแรกนี่แหละครับของน้องสองเด้อ มันมัน <laughs> เอาลงมาครับของน้องสองมาทันแล้วอยู่ พอถึงนาทีนี่ครับพี่น้องดู
ต้องประกอบมัน
อุ้ยมันคือสุดยอดครับวะ เอา พี่น้องสองหมานเบิ่งมือนี่
สะพานดาวเสาสิ จะบอกว่าค่อยติดห้า
เอาแบบนี้เดี๋ยวบ่าวหนุ่ยสิมาดูดูเด้อ เอฟ ซี มากดเบิ่งกันหลายๆ พูดละมาแล้วพูด
ของหน้าสวยอยู่บ่มี
อืม เบิ่งขึ้นมาเบิ่งสวยๆพวกพวกเพิ่นเบิ่งเนี่ยสอง
ที่สองครับ
นี่ตัวที่สองของน้องสองนั่นมันกอใส่เลย
ไม่มันคือว่า
กอดาก
จากกันได้บ้านนี้
เอาตามมาติดๆเด้อเอามันมันครับหลังนี้มีอาการค่อยๆครับพี่น้องดูยึกยึกยึกผมอาจจะเป็นปลาสอยครับหรือปลานกเขาหน่อยครับมันลุ้นกันครับโอ้ยพุ่นครับผู้ใหญ่ทางพุ่นเพิ่นก็เอาอีกแล้วโอ้ยดูแห้งเอาดูแห้งครับพี่น้องถือถือกันทุกคนละมื้อนี้พี่น้องทั้งพุ่นมันก็ถือคักได้ครับมาน้ำกลนครับนี่เอาเบิ้งเบื้องหลังนี่ครับเป็นจังไดผู้ใหญ่เพิ่นเยอะอยู่ครับเดี๋ยวถ้าเบิ้งต้นมันขึ้นมาเด้อมันอยู่ไกลครับใช่อ้าวโดนครับไปเอเลดเลยครับคุณครับปลาเก่งครับปลาเก่งปลามูลขนาดแท้นั่นขึ้นมาแล้วครับเอาพ่อใหญ่วีกับบ่าวหนุ่ยขึ้นมาแล้วครับเอามันมัน
ทางนั้น
พูนครับพูนโอ้ยติดติดเลยครับพูนครับทางน้องกินก็เอาเลยเด้อพูนผัวเมียคู่นี่เฮ็ดจังไดนี่คือจังคากแห้งแท้อืมมาดูของเพิ่นเบิ่งใส่ไปหยังนางเออหันมาไอ้เบิ่ง
ไปเขา
โอ้ใส่ละปะโอ้เอามันมันเด้อเอาลงบ่ถึงนาทีเด้อนี่พี่น้องโอ้ยยอมพ่อใหญ่เพิ่นแล้วครับพูดเอาส้มเบิ่งพี่น้องเพิ่นมาตกปลาสะพานมูลครับสะพานของบ้านน้องแก้วนี่นะครับเสียนปลาเพิ่นผมเป็นยังไงเอาถือครับพี่น้องถือ
พ่อเหรอมันดึงติงแต่ไอ้นี่
<laughs> นั่นพี่น้องเห็นบ่ครับมันตัวหน่อยเดี๋ยวถาเบิ่งข้างบนครับเฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วผ่านไปแล้วครับพี่น้องเออมาของเอายามองครับพี่น้องเทื่อที่เท่าไรนี่
มันติงแน่นี่เห็นตะของกัน
สองสามสี่ มาของโอ้
โอ้ย หลุดซะเนาะ
ถืออยู่ครับพี่น้อง
บ่ลบตา
มองสามเส้นครับบ่ได้ของหรอกมาขึ้นมาเบิ้งพี่น้องแล้วเบิ้งใกล้ๆนี่มาแล้วครับพี่น้องเออ
ไปแล้ว
มันคือเก่าแล้วครับฮะเข้ามาโอ้ยมาหอดป้าขาบของถึง
โอ้แย่นั่นแหละกันปลากระพอ
มองรอบคำใส่ละนี่ครับขึ้นมาแล้วตะก้อมองนะครับเท่าไรนี่สามครับสามใหญ่ได้นี่พวกมันคือเก่า
ก็มองก็มอง
พวก <laughs> มันมันเดี๋ยวมืออื่นเบาหนุ่ยเอาเอามันเบิดปากเลยเนาะพ่อใหญ่วิพวกบ่ได้มีแต่เอาส้มเบิงไม่ใช่ตอบเอาได้หลายเติบแล้วครับพี่น้องมันมัน <laughs>
มียกสองนะ
หัวหน่อย
นี่ครับ
สองกันเลยมาสองสองตังกันเลยสอง
นี่นะครับ มาแล้วครับปลาโดมันชอบมากวนหลายครับเสียเลยครับพูนครับพี่น้อง ดูกันชัดๆครับ
พี่มาทั้งพี่มาทั้งพี่ตองมาทั้งพี่
ปลาโดมันวนหลายเสียเลยครับพี่น้องเห็นบ่นั่น
นั่น
มันบาปครับมันบาปเอา จัดการ
มันบ่ได้ใส่อันนี้บ่ วิมันเบา
เอาลงไปโหลดเอาลงไปโหลดโอ้ฝุ่นครับพี่น้อง
โอ้
เบาแห้งเลย
มันเบายังวะ
เบากันเอ้ามันจะจมแล้วนะ
บ่แล้วมันเบามันก็เปิดไปก่อน
อืมครับพี่น้อง
ฝ่าแห้งตีเหรอ
ใจเย็นใจเย็นยื้อไว้
เอา
เออนั่นละยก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 นั่นแหละ
เอาเรียบร้อย
นั่นแหละ เอาแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มันบาปตัวพี่น้อง
กูว่าละมึงสมมาวนตะปลาอิกรรมกูนี่บ่ นั่น
มันมา
โอ้หนักเด้อนี่
มาวนเบ็ดครับ
นัก
บ่ธรรมดา
สามเติน
เรียบร้อย
สี่ผลที่นี่
โอ้ยครับ
สี่
ขายอยู่บ่
อ้วนดีเว้ย
เบ็ดพอดีจะตกน้ำเราเที่ยวกันนะ
เรียบร้อยครับ
นั่น
บักไงเลยบักไงเลย
บ่ขายมีแต่เอาไปกิน
เอาผมให้โลละหกสิบบาทผมเด้
หืม
เรียบร้อยเลย
เอ้ย มึงสมมาเวียนอีกรรมกูบ่
อู้ยอ้วนก็ว่าปลาตัวนี้
มันมาเวียนเพชรไรครับพี่น้องดู
อ้วนแห้งเนาะ
เอ
หากิน
ปลาแม่
้ย ประมาณจะโลพญวินี่รุ่นนี้
ว้าย
มันกินมันกินปลาเลยไม่ได้ปลา
แห่สี่กันว่าว่าสี่
เอานี่แหละครับพี่น้องประมาณสี่นี่ละ มันบาปเราเรียบร้อย
สี่อยู่ดอก สี่โลอยู่ดอก
บ่ตัวใหญ่มันจังสี่ละเบ็ดน้อยๆมันจังมัก
นี่
เบ็ดใหญ่ใส่บ่
สามโล
เอา
สามกลัวแล้วมื้อนั้นเอาอยู่
ขอนี่
กันสิลองแซงเบิ่งเด้อพี่น้อง
ฝายไป
เอาอยู่ไฟไงกูนี่บ่
มื้อนั้นเอาอยู่ฝายไปก็ซำนี่
ขออยู่บ่เอาเบิ่งเบิ่งสิ่ง
มันเอาเกาะ
เบิ่งสิ่ง
สาม
สามซื่อๆบ่
สามเกือบ
สามโลสอง
สามเกือบสองขีด
สามโลสอง
โอ้ย
เอาประมาณสาม
แสดงว่ามัน
สามกิโลสองขีดพี่น้อง
มันอ้วนซื่อๆ
เอา มาแล้วครับงานขั้นโกงเลยครับพี่น้อง
ปลาโจกบ่
อืม โอ้นี่ มาแล้วมาแล้ว เอาเจ้าขั้นโกงเบิ่งขั้นเพิ่น พูด หืมพูด บักไงเลยครับพี่น้องพูดครับซ้ำไม่ไงตอกเลย <laughs>